สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปตาม หาผักเฮา เดี๋ยววันนี้พาไปตามหา ผักเสียน ตามหาผักเสียน นะ รถจอดอยู่โรงเรียนอนุบาลนะ รถจอดอยู่โรงเรียนอนุบาล น่าจะอยู่แถวนี้นะ เขาบอกแล้วว่าเจ้าอย่ามาทางนี้ไปอีกทางหนึ่งว่าฉันได้ มันจะ เดินได้ง่ายกว่า แล้ว โอ้โห เปิด GPS มาได้ไง <laughs> เปิด GPS มาได้ไงมีโทรศัพท์มาเครื่องเดียว โทรศัพท์มาเครื่องเดียวนะคะทุกคน เดี๋ยวสุ่มไปก่อน เดี๋ยวพาโอ้ยดอนบลูเบอร์รี่นะทุกคน เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะจ๊ะ ดอนบลูเบอร์รี่ที่อยู่ใกล้ๆผู้คนนะจ๊ะ จากที่เบิ่งในแผนที่ไม่น่าจะไกล บึ้ย หอยผ้ามาหลงทางหมูเจ้าเฮ้ย บ่น่าสิไกลในแผนที่กับบ่น่าสิไกลครับที่ย่างอีหลีนี่ จักสิเป็นจั่งใด นี่ดอนบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูดอก บักบลูเบอร์รี่นะทุกคน ปีนี้เหมือนจะดกเลยนะ มึงดูมันจะเบิ่ง เนาะ มึงดู ดอกบลูเบอร์รี่นะคะน่ารักมาก สวัสดีค่ะพี่น้ำผึ้งสวัสดีค่ะ ดอกเยอะแล้วก็ดกมากนะ แล้วแถวเนี้ยเป็นแบบว่าบลูเบอร์รี่ป่าไงฮะทุกคนขึ้นเอง เป็นบลูเบอร์รี่ป่าที่ขึ้นเองนะคะ มันใจขนาด ย่างมาก อยู่ใส่ระบาด ไม่ใช่ไงมัน จำทางมาได้ <laughs> เห็นแค่ในแผนที่ไงคะ ต้องได้เปิดแผนที่นะคะ สวัสดีครับผม พวงสวัสดีจ้า หลานชายเจ้ากินหญ้าใหญ่เลย กินหญ้าใหญ่เลยนะ ลีโอไม่ค่อยสบายท้อง พี่หนูพวงทุกคน สวัสดีค่ะ ไว้เดี๋ยวแม่ขวัญขออนุญาตเปิดไอ้ GPS เบิ่งก่อนค่ะ มาจุดใดอัน ไอ้ผักเสี้ยนเฮานะ จื่อบ่ได้ จื่อบ่ได้ มาคนละทางพร้อม มาผิดทางด้วยไง เพิ่นเข้าอีกทางหนึ่งไง เดี๋ยวแม่ขวัญเปิดเบิ่งก่อน เดี๋ยวถ้าพ้อผักเสี้ยนแล้วเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะพี่หนูพวง พี่น้ำผึ้ง ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่